เธอคือผู้ชายอ่ะฮ่าฮ่าเพราะว่าผู้หญิงอะไรจะกล้ามโตขนาดนี้อ่ะฮ่าฮ่า What the hell ตืดๆหุบปากซะเจมเธอน่าเกลียดมากนายคือซาตานเขาเริ่มไม่เล่นเมืองบุ๊กกันแล้วเหรอคนไทย
เล่นอยู่ครับ
ถึงแม้ช่วงนี้จะเจอแต่ต่างชาติก็เถอะ
ยังไม่รับสมัครตอนนี้
หาพ่อแม่ต้องใส่ชุดสีขาวทั้งตัวเท่านั้นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแล้วคุณไม่ปิดเนี้ย รถคุณก็หายได้นะครับเนี่ย <laughs> คุณไม่ปิดลงรถอ่ะ
รักกันมากๆจะทำให้เลกอ
คือรอเก ทุกคนคะมาช็อปที่บ้านสิบห้าได้นะ
มีอะไรอร่อยๆครับ
มีปิ้งย่างด้วยครับชิมเองเลยค่ะฟรีๆอ้าวพิมพ์ไม่ได้ปิ้งอ้าวไม่พิมพ์ปิ้งว่ะ
งั้นขอ ปิ้ง
นั่งรอเลยค่ะ งำงำไม่ถึง แซบอีหลีแซบอีหลีก็พิมพ์ไม่ได้อีก
แซ่บอีหลีให้ชิมฟรีแล้วร้านไม่เจ๊งหรอครับ
ไม่หรอกมั้งคะ
เปิดร้านต้องเอากำไรสิครับ
เปิดในแรกเลยให้ลูกค้าลองชิมเฉยค่ะไม่เป็นไรค่ะวันแรกเอง
ที่เปิดร้านเพราะอยากจะได้กำไรแต่ที่เปิดใจเพราะอยากจะได้คูณ
กว่าจะคมงมตั้งนาน
ฮ่าฮ่า
ตัวอะไรเนี่ย <laughs> นี่คุณเอาคุณต้อนรับลูกค้าอย่างเงี้ยเหรอถามว่าตัวอะไรเนี่ย เขาแค่ขี่คอกันมาเฉย
คุณทักลูกค้าได้ดีมากตัวอะไรเนี่ยวะซาน
ขอบคุณ
คาเฟ่
น้ำดื่มอะไรดีคะ
เอาชาหนึ่งแก้วตับ
ชามาเสิร์ฟแล้วค่ะ
สวัสดีพี่สวัสดีจ้ะ
ทั้งหมดสองร้อยบาทค่ะ
ใครอ่ะจ่ายตังก่อนพ่อหนุ่ม ฮ่าฮ่า
ขอบคุณค่ะ
จ่ายแล้วนะมีน้ำอะไรแซ่บๆบ้างครับ
เอาอะไรดีคะเชิญนั่งก่อนนะคะลูกค้า
เอาเมนูยอดฮิตพี่คนดังเปล่าใครอ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยง
แต่
พี่สั่งเลยครับสั่งอะไรล่ะเอ้าร้านแตก
ผมยังไม่ทันได้สั่งเลยฮ่าฮ่านาย
ว่า
ขอแอดเพื่อนหน่อยได้ไหมพอดีเราจะออกไปดูการบ้านในไลน์
ได้ครับ
ร้านซื้อตุ๊กตาค่ะ
ตัวละกี่บาทครับ
ตุ๊กตาแมวเอ้ยหรือหมาวะ แมวดิเฮ้ยแต่มันไม่มีหนวดเลยนะเนี่ยมันเป็นจุดๆหมาผสมแมว
ตุ๊กตาเหรอนี่
ตัวละหนึ่งร้อยบาท
เอาสีชมพู
เอาสีเขียว ปึ๊บ <laughs> นี่มันสีขาวเอานี่ไงเนี่ยมันมีหนวดตรงเนี้ยแล้วทำไมนี่มันเป็น <laughs> มันไม่มีหนวดนี่มันหมา
ว้าว
กูเล่นเกมก่อนเดี๋ยวทักไปโอเคมันกาหมากูมีปัญหากับแป้นพิมพ์ค้างจัดทุบ
ร้านไอศกรีมหลังที่สิบห้ากินฟรี
กินฟรีหรอเฮ้ยทำไมเหมือนเหมือนโดนปั่น ปิด ผมว่าโดนปั่นแล้วตอนนี้
ร้านเปิดกี่โมงครับ
ใครเจ้าของร้านนัตตี้นัตตี้อ๋อนี่ไงแต่ดูทรงไม่น่าจะเปิดแล้วนะตีห้าตีห้าอีกสามนาทีใน Brookhaven หนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เอาตีห้าแล้วคุณยุบทำไม อ๋อโดนปั่นลืมไปไปสร้างที่อื่น
ใครไม่เชื่อเป็นตืด
ใครวางอีกละเออคนนี้เปล่าวะ ดูทรงแล้วน่าจะคนนี้นะ เขายืนนิ่งๆข้างนอกร้านแล้วก็วางตรงนี้ เฮ้ยมันมาปั่นอีกแล้ว <laughs> ก็ไอ้เมื่อกี้แหละ นี่ไง คนนี้แหละ
ตีห้าแล้วร้านเปิดยัง
อ่าฮ่า ร้านแตก ตัวปลอม
ว่า
เขาเรียกเราไงตัวปลอม คนดังปะ
ตัวปลอม
คนดัง เอ้า
ชื่อก็เขียนอยู่
คอวอตืดๆข้ากลัวมึงเอ้ย
นายด่าเราทำไม เราแค่ตัวปลอมเองต้องด่ากันด้วยเหรอ
เปล่ายอก <laughs> ตัวปลอมแล้วตามมาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวตามตัวปลอมมา
โอ้โห ตัวปลอมคุณยังตามกันขนาดนี้ ถ้าตัวจริงนี่จะตามกันขนาดไหน
บ้านลูกน้องทหารสมัครทหารครับตัวจริงไหมตัวปลอมครับ
ผมลืมเขียนชื่อไง เฮ้ยน่าคุ้นๆพี่ต้น <laughs> คนดัง
วัด
สวัสดีครับพี่
นี่มันคนดังพี่ตืดตืดผมแค่มาสมัครทหารเฮ้ยแก
เฮ้ยนี่ไงบอสทหารไทย
สมัครทหารครับบอสหัวหน้าออกเกม
อ้าวก็นี่ไงบอสคุณก็เป็นบอสหัวหน้า
โรงเรียนสาลีบุตรสมัครครับ
ค่ะเปลี่ยนชุดนักเรียนชุดนักเรียนอีกแล้วนี่เป็นไง
เรียนกี่โมงครับ
รอให้นักเรียนคนอื่นๆเข้ามาอีกเรื่อยๆก่อนค่ะ
ครับจาน
มาสมัครเรียนครับ รอนักเรียนครับตอนนี้ รอก่อนนะ <laughs> ผมนั่งอยู่แล้ว
ได้ครับจานผมรอได้เสมอ
ใส่ชุดนักเรียนเดี๋ยวนี้เออโรงเรียนเขามีกฎนะเธอ เธอใส่ชุดเล่นไม่ได้เอานายคนนี้ก็ไม่เปลี่ยนชุดนักเรียนนะ เราไปนั่งข้างในรอไปครับอ่ะตามครูไป นี่ห้องเรียนว่ะนั่งไหนครับนั่งไหนนั่งหน้าดีกว่า เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นได้ อาจารย์อนุญาต เออเอาอันนี้คืออะไรอ่ะ ครูยังไม่สอน
คุยกับสาวดีกว่า
ไม่ว่าแต่มันโทรอ๋อมันคุยไม่ได้มันได้แค่เรียกเฮ้ยอันนี้เรียกเรียกมาปะเรียกทีนี่ปั่นชัวร์ ผมมาสมัครเรียนนะครับ ค่ะเปลี่ยนชุดเสร็จเข้าไปนั่งได้เลยอ้าวแล้วพวกนี้ไม่เห็นเปลี่ยนเลย อ๋อผู้หญิงนี้เปลี่ยนอยู่ นายคนนี้ไม่เปลี่ยน มาแล้ววะจะได้เรียนแล้ว เริ่มเรียน วันนี้สอนเรื่องอะไรคะ เลือกหัวหน้าห้องใครจะเป็นหัวหน้าห้อง
ผมครับ
นี่เราจะเป็นหัวหน้าห้อง
ผมครับ
เฮ้ยนายมาแย่งเราได้ไง
กูขอเลือกก่อนเลือกผมดิจาน
เผื่อไว้ก่อนก็ได้ ผมอยากเป็นหัวหน้าห้อง แต่ในชีวิตจริงนี่ไม่อยากนะ คือแบบว่าหัวหน้าห้องต้องอะไรนะ มีภาระเยอะ เมื่อไหร่จะถามแต่ละคนออกมาแต่ละคนนะ อ่านงงๆนะเมื่อไหร่จะถามแต่ละคนออกมาแต่ละคนออกมา ออกมาไหนอ่ะอาจารย์ไม่สอนอ่ะ ทีละคนชื่ออะไรแนะนำตัวเลย เฮ้ยแต่โรงเรียนนี้จริงจังอยู่นะ แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเออโรงเรียนใหม่เราก็ต้องมาแนะนำตัวกัน
สวัสดีครับผมชื่อเตอร์อายุสิบสองขวบครับผมนั่งที่ได้
ใครใครต่อ
ใครจะออกมา
นี่คนนี้ผู้หญิงผู้หญิง สวัสดีค่ะ ชื่อสมัย
ชื่ออะไรแนะนำ
ใจเย็นดิจานเขาพิมพ์อยู่เขาพิมพ์ช้า อายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
นั่งที่ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
เฮ้ยยังแนะนำตัวอยู่เลยน่ะนายจะรีบไปไหน
ค่ะ
ฮึบมาตาผมตาผม
สวัสดีครับ ชื่อออสครับ อายุสิบสามครับผม
คนสุดท้าย ผู้ก่อเหตุอายุสิบสี่ครับ อะไรอะไรออกมันออกไปจาน ผมชื่อแซน อายุสิบสี่ แล้วผู้ก่อเหตุมาจากไหนวะ
เตอร์ออสสมายแซนใช่ไหม ใช่ครับจาน ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มเรียน
เฮ้ยนายเตอร์ทำไร นั่ง ครูใครมาไม่รู้ สมัครนักเรียน เฮ้ย มีคนปั่นนายเตอร์นายเตอร์ปั่นครับ
เตอร์ทำอะไรอ่ะ
ตืดตืดตืดเหรอ ค่ะ
ไม่มีอะไร เปลี่ยนชุดนักเรียน ออสออกมาตอบ
<laughs> อะไรวะ สิบสองคูณหกทำไมไม่ให้ทุกคนตอบล่ะ สิบสอง ห้า หกสิบ เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองครับจาน ถูก
โอ้ครูเรียกแบบเรียงตัว ครูเรียกรายคน <laughs> มันทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดลบสอง
เฮ้ยทำไมมันง่ายกว่าของผมอะเก้าครับ
สบายออกมาตอบ
สมัยไม่ใช่เหรอเก้า
เฮ้ยนั่งที่ดิ
พักเที่ยงกินข้าว กินข้าวกินข้าวโรงอาหารนี่ไง
เดี๋ยวครูมา ไหนข้าวครับครู
ครูไม่แจกข้าวอ่ะ เราต้องเสกออกมาเองใช่ปะสงสัยต้องซื้อกินเอง เฮ้ยคนนี้มีอ่ะ
กินด้วยดินาย
งำงำไม่กินข้าวเหรอ วันนี้ไปทัศนศึกษากัน
ใส่ชุดอะไรไปครับ เด็กไปขึ้นรถ
นี่ไงรถ เอ๊บผมนั่งรอละแต่ว่าโรงเรียนนี้น่าจะเป็นโรงเรียนแรกที่มีการแนะนำตัวนะ เป็นจริงเป็นจัง โรงเรียนอื่นก็จะ อาจจะสอนเลย หรือบางโรงเรียนก็ไม่สอน วันนี้เราจะได้ไปทัศนศึกษาที่ที่ไหนยังไม่รู้นะ แต่คำนวณจากเส้นทางแล้ว ทะเลปะ อ่าเห็นไหมไปทะเลอ้าวถอยทำไมครูไปไหน มาโรงเรียนใหญ่ โรงเรียนใหญ่ก็ ก็ไม่ใช่ อ๋อนี่มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้จะเรียกว่าทะเลไหมก็ไม่ใช่หรอกเรียกว่าเป็นยังไงดี มีน้ำตก เป็นแบบว่าแค่แอ่งน้ำเฮ้ยครูผมใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
ไม่ได้เตรียมชุดมาเปลี่ยน
ไอ้พวกนั้นไปแล้ว
เดี๋ยวครูเปลี่ยนชุดก่อน
โรงเรียนก็ไม่สอนอีกแล้วนะ พามาทัศนศึกษา สอนได้แป๊บเดียว นายไม่ไปเล่นน้ำเหรอ
เราไม่มีชุดเปลี่ยน ถ้าชุดนักเรียนเปียกเดี๋ยวแม่ด่า
โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ <laughs> ฮะใครคุณคุณวางชุดประชดผมปะเนี่ย
เปลี่ยนชุดดิ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน หลับใส่ หลับใส่เลย คุณวางอย่างนี้ไม่ได้คุณจะมาวางเอาให้ผมเปลี่ยนเนี่ย
นักเรียนกลับได้แล้ว
กลับดีผมอยากกลับนานแล้วเนี่ย
ไม่กลับเป็นตืดๆ
อ้าวโรงเรียนมันก็อยู่ใกล้ๆนี่หว่าแล้วเมื่อกี้ครูพาขี่อ้อมไปทำไมวะ โอเคเราก็ถึงโรงเรียนโดยสวัสดิภาพนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย